เจอกันอีกแล้วนะครับกับกระผมโชคทวีวันนี้นะครับผมจะพาพี่น้องเกษตรกร ไปดูสวนถั่วฝักยาวนะครับไปดูสวนถั่วฝักยาว ที่บ้านลืมบอง ตำบลบ่อแก้วอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครนะครับ ของคุณลักขณานะครับ วันนี้เราจะไปสอบถามคุณลักขณานะครับว่า วิธีการปลูกถั่วฝักยาวของเขาเนี่ยเขามีวิธีการปลูกยังไงนะครับเขาใช้อะไรนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ฉันนางลักขณาสังควัฒน์ค่ะ อยู่บ้านเลขที่ สี่สิบเก้า หมู่ สาม ตำบล บ่อแก้ว อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนครค่ะ
อ่าครับ
นี่ก็เป็นสวนถั่ว เก็บได้ประมาณจะถึงเดือนแล้วค่ะ
เก็บ
ถ้าถ้าถ้าวัดจากวันจะถึงเดือนแล้ว
อืม ครับ
จริงๆวันหนึ่งก็เก็บได้ ถ้าตีเป็น กำเป็นโคนใหญ่ของเราก็ประมาณ ร้อยกว่าโคนค่ะ เพราะว่าต้อง อืมประมาณนี้ค่ะ ร้อยสามสิบ
ประมาณ
วันหนึ่งวันหนึ่ง
ประมาณร้อยสามสิบโค่น
ค่ะ สามสิบโคน
เฉลี่ยโค่นละเท่าไหร่ครับ
โคนหนึ่งก็ประมาณยี่สิบค่ะยี่สิบบาท
อ่าโค่นละยี่สิบบาท
ต่อโคน จ้ะ
อ่าเฉลี่ยเป็นเงิน
เงินก็ประมาณวันละพันสองพันนี่แหละค่ะ
ก็ วันละพันวันละพันกว่าสองพันนะครับได้
จ้ะ ค่ะ
ทุกวัน
ได้ได้ทุกวัน
ได้ทุกวัน
ไปเช้าแล้วก็ไปตอนเย็น ไปสองครั้งค่ะ
ปกติแปลงถั่วของเราแปลงนี้ กี่ไร่ครับ
ไม่ถึงไร่
ไม่ถึงไร่เนาะ
ไม่ถึงไร่
ไม่ถึงไร่
ปลูกปลูกป๋องหนึ่งค่ะประมาณป๋องหนึ่ง
อ่า
ก็ไม่ใช่ว่าป๋องเยอะ
พัน เมล็ดพันธุ์
เมล็ดพันธุ์นี้เป็นของสุขุมวิท
เมล็ดพันธุ์สุขุมวิทหนึ่งกระป๋อง
สุขุมวิทหนึ่งกระป๋อง
โอเคเมล็ดพันธุ์สุขุมวิทหนึ่งกระป๋อง ใช้สินค้าใช้อะไรมั่งบอกพี่น้องเกษตรกรเราด้วย
ก็มีใบ <coughs>
<laughs> อ่าไม่เป็นไรครับ ไม่อยากบอกนะครับคุณคุณลักขณาไม่อยากบอกแต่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 คุณ
พอดี พอดี ไม่ใช่ไม่ใช่คือไม่สบายค่ะเพราะว่าไม่ได้พักผ่อนมีแต่
<laughs> โอเค ครับ
เก็บถั่วแล้วก็ไม่ได้พักผ่อนมาก
อืม เริ่มแรก
ก็มีไบโอเจตค่ะเริ่มแรกไบโอเจตฉีดพ่นแล้วก็มีสุก้ากับพีไฟ
เริ่มแรกไบโอเจ็ตเนาะฉีดพ่น ครับ ซูก้ากับพาร์ทเวย์พาวเวอร์ไฟพ่น
ค่ะพีไฟ
นะครับ ปก
พ่นได้สองครั้งได้สองครั้งละที่พ่น
อืม ปกติแปลงถั่วฝักยาวของเราถ้าปลูกทุกปีนะครับผลผลิตในการเก็บเนี่ยกี่เดือน
ก็ประมาณเดือนครึ่ง
เดือนครึ่ง
ผลผลเก็บประมาณเดือนครึ่ง
เดือนครึ่ง
แต่ ที่ทำถั่วมา
อ่า
แต่ก่อนไม่ไม่ได้เก็บได้เยอะขนาดนี้ค่ะ
อืม
ทีนี้พอมาใช้ผลิตภัณฑ์นี้คือได้เก็บอยู่ตลอดทุกวันทุกวันค่ะ
อืมอืม เก็บทุกวันวันละพันกว่าวันละสองพันทุกวัน
วัน ค่ะวันละพันสองพัน
อืมเมื่อก่อนเนี่ย
เมื่อก่อนก็ประมาณวันละแปดร้อย
อ่า วันละแปดร้อยถ้าเฉลี่ย
แต่ต้องเว้นวันเก็บเพราะว่ามันผลผลิตคือมันมันไม่ยาวแล้วก็
อ๋อ อืม
ลูกไม่โตเร็วค่ะฝักไม่ไม่ยาว อันนี้จะฝักยาวแล้วก็จะสมบูรณ์ถ้าเอาไว้นาน
ครับ
มันยิ่งจะยาวกว่านี้นะคะ
อืม
เพราะว่ามันจะแก่แล้วมันจะยาว
โอเคแปดร้อยเนี่ยวันเว้นวันใช่ไหมครับ
แปดร้อยแต่ก่อนวันเว้นวันแต่ทุกวันนี้ร้อยสามสิบวันทุกวันเลยไม่ไม่ได้เว้นเลย
อ่าตอนนี้ อ่าอ่าอ่า
ค่ะ
วันละสองพันทุกวัน
วันละสองพัน
ตอนนี้เก็บมาแล้วเดือนหนึ่ง
เดือนเดือนคิดว่าเดือน
ดูจากดูจาก
เดือน
อ่า
ข้อก็ยังออก
ถั่ว ดูจากถั่วแล้วดูจาก
ยังยังออก
ดูจากต้นนะครับ
จ้ะ
อ่าคิดว่าน่าจะ น่าจะอ่าเก็บอีกได้นานไหมครับเนี่ย
ประมาณเดือน จะได้เดือนนี่แหละ
น่า อ่า
ที่ที่จะเก็บอีก
น่าจะได้อีกหนึ่งเดือน
คิดว่าน่าจะได้อีกหนึ่งเดือน
โอเค
เพราะว่าเราจะฉีดพ่นอีกรอบหนึ่ง
ทางดินนะครับใช้ป่ะ
ใช่ซอยไลท์ค่ะ
ทางดิน ทางดินซอยไลท์อย่างเดียว Green Up or Green ไม่ได้ใช้
ซอยไลท์ค่ะ ฉีดพ่นไม่ใช่สาย
โอเค
ซอยไลท์อย่างเดียวเลย ฉีดพ่นแล้วหนึ่งครั้ง
อืม
ค่ะ
ประทับใจไหมครับ
ซอยไลท์ ประทับใจค่ะ
ประทับใจมากครับ
ก็ ภูมิใจค่ะผลิตสิน
อืม
ออกมาแล้วก็โอเคผลผลิตคือได้เยอะกว่าที่เราเคยทำ
ครับครับ
แล้วก็คุ้มค่ะเพราะว่าจริงๆของทุกอย่างเคยใช้มาหมดแล้ว
อ่า
อันนี้ถือว่า สุดยอดแล้วค่ะในผลิตภัณฑ์อันนี้คือถ้า
อืมอืมอืม
สวนสวนทุกคนที่ที่ปลูกสวนผักสวนถั่วอะไรอย่างนี้ก็คืออยากอยากให้ใช้ผลิตภัณฑ์นี้ลองดูนะคะเปิดใจให้กว้างแล้วก็ใช้ดูเพราะว่าแพงคือไม่แพงแต่มันจะคุ้มกับการที่เราเก็บแล้วก็ได้อายุการใช้คือนานแล้วก็ยืดขึ้นมาอีกจากผลผลิตที่เราได้น้อยเราก็ได้เยอะค่ะมันคุ้มค่ะ
อ่าอ่าอ่า อืม ครับ ครับผมครับผม คำว่าแพงคำว่าแพงเนี่ยหมายถึงคุ้มหรือไม่คุ้มใช่ไหมครับ
แพงไม่ ค่ะแพงคือคุ้มไม่คุ้มแต่
แต่สำหรับของเรา
แต่สำหรับเราคือคุ้มค่ะ
เกินคุ้มเลย
เกินคุ้มเลยเพราะว่าได้ได้เยอะกว่าเป้าที่กำหนดไว้ด้วยค่ะ
โอเค ครับครับผม ยังไงก็ขอขอบคุณคุณลักขณามากนะครับที่เปิดสวนนะครับให้เรามาถ่ายทำมาสอบถามให้พี่น้องเกษตรกรได้ดูกัน
ค่ะ ค่ะยินดีค่ะ
นะครับ สำหรับพี่น้องเกษตรกรท่านใดนะครับเห็นคลิปนี้แล้วนะครับ ไม่เชื่อหรือ อ่า หาจะหาว่าทีมงานเราสร้างภาพขึ้นมาเอาเองนะครับก็สามารถโทรติดต่อสอบถามคุณลักขณาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์นะครับ บอกด้วยครับหมายเลขโทรศัพท์ คุณลักขณาจำไม่ได้
จำไม่ได้ ถ้าสนใจก็ติดต่อเบอร์โทรศัพท์นี้นะคะ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง ห้า เจ็ด แปด สอง ห้า ค่ะ
โอเค
โทรโดยตรงเลยลักขณาค่ะ
โอเคครับ
รับสายค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ